โอเค วันนี้นะครับเราจะมา solve ปัญหาเรื่องของการสตรีมมิ่งสัญญาณภาพจากโดรนนะครับไปถ่ายทอดสด โดยที่ไม่ต้องมีตัว control ที่มีพอร์ต HDMI เราจะมีเทคนิควิธีการหลีกเลี่ยงนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นการถ่ายทอดสดโดยภาพจากโดรนไปออกอากาศได้อย่างไร มาดูวิธีการกันนะครับ อันนี้เป็น DJI mini นะครับรุ่นที่ 2 มั้งนะครับ ซึ่งนะครับตัว control มันยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ เป็นพอร์ต mini USB นะครับมาเข้า Type C นะครับ control ผ่านตัว control ตัวนี้นะครับ ทีนี้วิธีการนะครับเราจะต้องมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ กับส่วนที่เป็นตัว control ผ่านตัวมือถือนะครับ ในเคสนี้ผมจะลองเปิดระบบมือถือขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ ในเคสนี้นะครับเราจะใช้การควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน DJI นะครับ Fly นะครับเพื่อควบคุมตัว DJI mini ตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับเรา control ทั่วๆไปเห็นไหมครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเอาค่าของการ stream นะครับสัญญาณจากแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยนะครับเอา generate key ขึ้นมานะครับแล้วก็เอา key มาใส่ในตัวแอปพลิเคชัน DJI Go ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาสัญญาณภาพจากกล้องโดรนนะครับ stream ผ่านมือถือเครื่องนี้ซึ่งมีอินเทอร์เน็ตนะครับผ่าน 4G AIS นะครับเอาสัญญาณภาพตัวนี้ขึ้นเน็ตนะครับแล้วเราค่อยเอาโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งนะครับมาเปิดหน้าจอเพื่อจะดูไลฟ์แล้วก็เอาภาพจากหน้าจอตัวนี้ไปเข้าระบบ OB นะครับคอนเซปต์คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกระบวนการนะครับในการ gen key ของตัว YouTube กันนะครับก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เข้ามาที่แดชบอร์ดของ YouTube นะครับ ท่านจะต้องมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ท่านจะต้องมีสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ เราก็กดที่ปุ่มสร้างตัวนี้นะครับ กดที่ปุ่มถ่ายทอดสดนะครับ สิ่งที่เราจะก๊อปไปจะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็น RTMP URL กับ Stream Key นะครับ โดย 2 ส่วนนี้จะถูกคั่นกลางด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ สิ่งที่ผมจะก๊อปไปอันแรกก็คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ RTMP blah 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 slash live 2เนี่ยนะครับ แล้วก็ Stream Key นะครับ ซึ่งตัวนี้มันปิดตาอยู่นะครับ เพราะว่า Stream Key ตัวนี้ของช่องใครของช่องมันนะครับ เราก็ไม่ต้องเปิดให้ใครเห็นเนาะนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถที่จะเอาไป stream ผ่านช่องคนอื่นได้นะครับ ก่อนอื่นผมคัดลอกนะครับ RTMP ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะได้นะครับจาก RTMP ตัวนี้นะครับก็คือ URL นะครับ เดี๋ยวผมทำให้มันตัวใหญ่ๆขึ้นมาดูหน่อย ทุกท่านจะได้เห็นภาพนะครับพอดีปึ๊บตัวแรกนะครับ ไม่งงกันนะครับ เยอะไป โอเค ตัวแรกนะครับจะเป็น RTMP ตัวนี้นะครับ ซึ่ง YouTube ค่า default ณปี 2024 คือค่านี้นะครับ เราจะคั่นนะครับด้วยเครื่องหมาย slash นะครับ นี่นะครับ Live เมื่อกี้ก๊อปมาไม่มี slash นะครับ พิมพ์ slash เข้าไปตัวหนึ่ง จากนั้นไปคัดลอก Stream Key นะครับ Stream Key อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราคัดลอก RTMP default ของ YouTube นะครับแพลตฟอร์มในการไลฟ์เราจะคัดลอกต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ คัดลอกตัวนี้นะครับ เรียกว่า Stream Key นะครับ คัดลอกมาแล้วเอามาวางที่ไหนฮะ วางต่อจากตัว slash เมื่อสักครู่นี้ นี่บลาเห็นช่องของผมแล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับแชร์กันนะครับ สิ่งนี้ก็จะเอาเข้าไปยังลิงก์นะครับ ผมก็ Copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะส่งเข้าไปในแชท ส่งไปใน Line ส่งไปในข้อความที่มันจะเชื่อมโยงไปยังมือถือเครื่องนี้นะครับ เช่นในเคสนี้นะครับ ผมก็จะไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ส่งข้อความให้ใครสักคนหนึ่งให้เพื่อนก็ได้นะครับ เราจะได้เห็นภาพปึ๊บ กด Stream Key ไปเรียบร้อยนะครับ ส่งข้อความเป็น Stream Key ไปนะครับ ถัดมานะครับ ในเครื่องมือถือ แล้วก็ไปที่แชทข้อความนะครับ แล้วก็ Copy ข้อความมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คัดลอกข้อความที่ส่งให้ตัวเองเมื่อกี้นะครับ เข้ามา แล้วก็ไปที่แอป DJI ตัวนี้นะครับ แล้วมาที่ตรงนี้นะครับ จุด 3 จุด เลือกไปที่การส่งข้อมูล เลือกแพลตฟอร์มการถ่ายทอดสด เลือกคลิกเข้าไปที่ลิงก์ RTMP นะครับ ค่า default มันจะไม่มีค่า URL ตัวนี้นะครับ เราเลือกทั้งหมดนะครับ ผมลบค่าเดิมไปก่อนนะครับ ของท่านเปิดขึ้นมาครั้งแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ Copy ข้อความเมื่อสักครู่นี้นะครับมาวางปึ๊บ เรียบร้อยนะครับสำหรับการพร้อมการ stream นะครับ กดที่ปุ่มเริ่มต้นนะครับ สัญญาณก็จะเชื่อมต่อเน็ต 3 2 1 นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไลฟ์ก็จะขึ้นไอคอนแดงๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็น Control Panel ของ YouTube นะครับ มันก็จะรับสัญญาณมาเป็นแบบนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ปึ้งสัญญาณจากกล้องนะครับของโดรนตัวนี้ก็จะไปปรากฏใน live stream ของช่องที่เรา Copy URL กับ Stream Key คั่นด้วยเครื่องหมาย slash นะครับคั่นกลางมาแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เพียงแค่เอาภาพภาพนี้นะครับ ไปออกอากาศนะครับ หรือว่าไปผ่าน Capture HDMI out นะครับ ต่อจากคอมพิวเตอร์นะครับ ไปเข้าระบบ OB นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับที่มันเคลื่อนผ่านกล้องหรือแม้กระทั่งการควบคุมโดรนนะครับ ให้บินไปยังทิศทางที่เราต้องการนะครับ มันก็จะ stream ไปยังสัญญาณภาพนะเดี๋ยวผมลองดู
Take off.
แบบนี้นะครับ โอเค มันบินในร่มนะครับ แล้วมันก็ไม่มีสัญญาณ GPS ที่แม่นเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยเป็นที่เห็นในภาพนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับที่มัน stream แล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นไปนะครับ มันก็จะเป็นภาพออนไลน์แบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับ นี่ มีหน่วงอยู่ มีหน่วงอยู่ อาจจะเป็นข้อจำกัดเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆ ก็น่าจะใช้วิธีการนี้ได้ ขอบคุณและสวัสดีครับ